จัด
ไหนดูชุดเต็มสูตรสิ
โกเลย หนาวอ่ะ
เตรียมพร้อมเลยใช่ไหม
รสเผ็ดมีกี่ห่อคนดูวะ
น่าจะอยู่ในนั้นน่ะ
น่าจะกี่ห่อ
อ่ะยาก็กินสี่
ไม่เห็นว่ารสไหนรสเผ็ด
เนี่ยอันเนี้ยเผ็ด เผ็ดเผ็ด กินเผ็ดด้วยกินดั้งเดิมด้วย กินหมดนั่นเดี๋ยวก็ไม่ได้กินข้าว
มันอืดแต่สลัด
อืด <laughs> ไม่อืดหรอกมันเอียน <laughs> กินเยอะ <laughs> วันนี้คุณยายกินข้าวมาอย่างนี้
มาแล้ว
กินมาละ กินร้านพีเอ็มด้วย พีเอ็มทำอะไรกินอันนี้
ผัดกุ้ง ที่หนาว
มันจะหนาวได้ไงนี่เสื้อ นี่กางเกง นี่รองเท้าบูท หนาวก็อืมไม่ใช่ละยาย
ใครจะกินมันบ้าง
<laughs> ใส่มาเต็มสูตรขนาดนี้
ใส่ไปสบายดีค่ะไม่ต้องห่วงนะ คุณยายดีขึ้นกว่าเก่าเยอะแล้ว คุณยายสบายดี
ยิ้มหวานๆ